สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ หมอนึงเมื่อคืนเป๋าไปทิ้งขยะแบบน้องๆออกมาคานเต็มเลยนะครับ นี่ ผู้ใด อืม ชูชีพ ว้าว ชูชีพ อือฮึเดี๋ยวมาเดี๋ยว สวัสดีจ้าชูชีพ ชื่อเธอ นั่นไปหมดละ ขออนุญาต เอ้ย ชูชัย โอ้โห อ่านผิด บอกว่าชูชีพไหนวะ เดี๋ยว ชูชัยปกติเขาก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ อือหือ ชูชัย ชาลงชาลีออกมาคานขนม เอ๊ะ ขนมเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ผู้ใด ตู ตูนะครับ ตูมากิน ขนมจีนนี่หลายวันแล้วแต่มันก็มันไม่ได้เน่านะครับ แต่ว่ามันแข็งแล้วมันก็ ไม่ได้ขึ้นราหรือว่า แล้วนี่คือ นิด โห นิด ไม่เจอกันนานอยู่นะ ฮะ เออ นิด นิดอยู่เวียดนามนะครับ นี่ครับ นิดอยู่เวียดนาม อุ๊บ อ้าว แล้วนี่คือใครครับ เด็กใหม่ เด็กใหม่ยัง เด็กใหม่กำลังจะฉายแสง แต่ว่ายังไม่ได้ นั่นนะครับ โอ้โอ้ ไง หิวน้ำเหรอ เยียก นี่หมาไบโพล่านะครับ ประจำบ้านครับ กัดเจ้าของครับ ชูชัยข้ามจากฝั่งนี้มานะครับ นี่น่าจะมาฝั่งนี้ แล้วเมื่อคืนผมเจออาทิตยานะครับ อาทิตยาคาน ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ คานไปคานมา แล้วนี่ นี่ใครครับ อันนี้หนึ่งนะครับ คุณหนึ่ง แต่ละตัวโดนฝนกันทั่วหน้านะครับ แบบว่าทำให้ ทำให้แบบว่าชื่อจืดจางเลือนหายกันไปพอสมควรนะครับ ตามหากัน อ่า ชูชัยระวังโดนเหยียบนะ อาทิตยาป๋อไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเนี่ยครับ เมื่อคืนตอนฝนตกหนักเขาก็พาออกมาแบบว่าย้ายที่อยู่เดินทาง เปลี่ยน เปลี่ยนการเดินทางของเขาไปนะครับ เส้นทาง อ๋อ สวัสดีครับ เจ้าหอยน้อยครับ เจ้าหอยน้อย เจ้าหอยน้อยเติบใหญ่นะครับ นี่นะครับ กำลังโตเลยครับ เจ้าหอยนวลจันทร์ทั้งหลาย เนี่ย ปึ๊บ อ่า ช่วงนี้ต้อง ค่อนข้าง ระวังการเดินพื้นนะคะ เพราะว่า เขาอาจจะเดินไปเดินมาแล้วเราอาจจะไปเหยียบเขาได้นะครับ เข้าฝั่งนี้กัน เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาเอเจอกันบ่อยนะเอเอ เอ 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 อะ ซูซี่เหรอไม่ใช่เด็ซูเฉยๆเหรอ อืม เหมือนสั้นโอ้ อืมไปเลยเป๋านี้ซูซี่ตัวเบลเลอร์แต่ซันเนี่ยเจอจางหมดแล้วครับด้วยสายฝนนะครับ โอ้ อืม อืม เจอหน่อยนะครับ โอเค อ๋อ อือ เอ่อเชอะเชอะ เออ ปึ๊บ เจ้าหอยตัวเล็กฮะ โอเคอ่ะถือว่าได้เจอกันแล้วนะครับ อืมอืมน้ำ เขียนไม่ได้ครับ อืม นี่นะครับ นี่ก็ เจ้าเพื่อนรักเราครับ อ่ารักนี่คือต้านะครับต้า เออ แล้วก็ พัดพัดพัตตี้ พัตตี้ รื่นเริงบันเทิงใจ โอ้ แล้วก็นี่อีกอีกหนึ่งหน่วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปุ๊บปุ๊บนี่ครับ อ่า โอ้ ว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กล้องนะครับ อย่าบอกว่าจะเจอโจอีกนะ <laughs> อ่า นะครับตัดภาพไปนะครับปึ๊บ เหมือนเดิมครับ เช็ค เช็ค เช็คเช็คเช็ค นี่นะครับ นี่ ฝนตกร่วงกราวเลยนะครับ ดอก โอ้ วันนี้ย้ายฝั่งฝั่งนี้ก่อน อ่า โอ้ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็แบบว่า อ้าว กุ้งกือ กุ้งกือกับโอแมนนะครับ แล้วอย่างหนึ่งนี่ครับ เนี่ย ทำตาปิ๊บๆแล้วกระโดดหนีบอกไป คุงคุกคุงคุก เฮ้ยผมไม่เคยมาดูฝั่งนี้เลยนะเนี่ย ไม่ค่อย ไม่เคย เออ ไหน มีอะไรให้ โอ้ กุ้งกือครับ กุ้งกือเต็มไปหมดเลย ปอกปุ๊บปอก โอ้ โอเค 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 อ่า ไปดูฝั่ง นี้ก่อน วันนี้ ย้ายตำแหน่งมาเลยครับ ไม่เดินตามรอย ต้องเดินผิดใหม่นี่ ปึ๊บ กุ้งกืออย่างเดียวครับ ไม่วันนี้ผมเจอแต่กุ้งกือนะครับ แต่กุ้งกือตอนเนี้ยตัวไซส์เนี้ยมีมาตลอดเลยนะเพื่อนๆ ว้าว อุ๊ย หรือว่าเขาเลิงล่ากันตั้งแต่เมื่อคืนจนหมดแรงกันหมดไปแล้ว อ่า ใครครับ เดี๋ยว อืม อ่ะ อ่า อืม โอ้ โอ้ ง่ายสุดครับ โอ้ แล้วก็ เฮ้ อ่า โอ้ โอ้แล้วเพื่อน เพื่อนๆจะคิดว่าโอลอยต่อ โอเคใช่ไหม ไม่ใช่ครับ โอ นี่ครับ โอที อือ เอ่อ ฝั่งสุดท้ายครับ วันนี้เร็วหน่อย เมื่อคืนเลิงล่ากันแบบว่าหมดแรงหมดเรี่ยวกันนะครับ อ่า ยี่สิบสาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยี่สิบสาม เออ ยี่สิบสาม แต่เมื่อคืนผมเจอชาลีไปเรียบร้อยแล้วครับ เดินออกมาเดินตรงถนนเลยนะเพื่อนๆ นี่ เดินลงถนนไปเลย หลายคนด้วย ตัวเป้งๆ เนี่ยครับ คิดว่าชาลีน่าจะ